สวัสดีครับ คลิปนี้ต่อจาก อี พี ที่แล้วนะครับ อี พี ที่แล้วที่ผมจัดเซตอุปกรณ์แท่นนี้นะ แล้วก็ผมได้ทิ้งท้ายไว้เมื่อ อี พี ที่แล้วนะครับ ที่ประกอบไฟ วี ยู เสร็จแล้วนะครับ ที่ผมแปลงเอานะ อ่า นี่นะครับ นะครับ อันนี้ไฟ channel ซ้ายนะครับ อ่า จะวิ่งอย่างนี้นะ channel ซ้าย นี่ channel ขวานะครับ อ่า มันมี วี อาร์ ปรับค่าได้นะ เดี๋ยวตอนตอนที่ใช้ dummy load กับ scope ตั้งค่าไฟ วี ยู นะครับ เดี๋ยวเราจะเซตให้มันมา peak อยู่ที่เม็ดสีแดงพอดีนะ ส่วนตัวนี้นะครับ ที่ผมได้ไปเจาะนะครับ เป็นหลอด ห้า มิลนะ เดี๋ยวได้มีการแปะใส่นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวแท่นนี้นะครับ ผมมาคิดดูแล้วนะครับ เดี๋ยวเอาหลอดนี้เป็นไฟ protect นะครับ เพราะว่าจรของตัวนี้นะครับ ใช้เป็นไฟ protect นะครับ โชนโชนข้างหน้าได้นะครับเนี่ยเดี๋ยวจะต่อมาจากตรงนี้นะ โอเคก็เดี๋ยวไฟหน้าแท่นพักไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวผมมาทำการวางอุปกรณ์แล้วก็ mark นะครับ แอมแท่นนี้นะครับ มันจะเป็นแบบนี้นะ เห็นไหมอ่า กล่องตัวนี้นะครับ เขาพับกล่องขึ้นมาครับ ฝาข้างเนี่ยมันติดกับตัวฐานนะครับ เห็นไหมเนี่ย มันไม่ได้ถอดออกเหมือนแอมแท่นอื่นนะ เนี่ยเห็นไหมมันติดกันหมดเลยไหม เนี่ย สองข้างนะ ปกติไอชิ้นนี้มันจะต้องถอดออกได้ไง อันนี้ถอดไม่ได้ พอถอดไม่ได้ปุ๊บเนี่ย เวลาผม ผมจะ mark และเจาะรูเนี่ย อย่างเนี้ยหัวสว่านมันเข้าไม่ได้นะครับ จะต้องทำการพลิกจากด้านหลังนะครับ แล้วก็ mark เจาะจากด้านหลังเข้ามานะ เพราะว่าเอาจากตัวนี้ไปไว้ทางด้านหลังแล้วแล้วก็ mark นะครับ อันนี้แค่เป็นแนวทางเฉยๆนะครับ เพราะว่าคงไม่มีใครทำตามนะครับ คงไม่มีใครมีกล่องในลักษณะ หลังจากที่ผมยกมาเจาะหน้าบ้านนะ เดี๋ยวจะหาว่าทำไมผมไม่ให้ดูตอนเจาะนะ คือพิธีรีตองมันเยอะนะ ก็แค่ mark นะ แล้วก็มาเจาะนะครับ ก็พัดลมก็อยู่ตรงนี้นะ อย่างรูนี้เงี้ยผมเจาะไม่ได้ครับเนี่ย สว่านมันติดกล่องเนี้ย เดี๋ยวผมต้องเจาะจากด้านล่างมานะครับหลังจากที่เจาะรูนะครับ ผมได้เอาสีนะครับ มาป้ายตามหัวน็อตหมดแล้วนะ นี่นะ เห็นไหมถ้ายังไม่ได้ป้ายเนี่ยมันจะเป็นขาวๆนะอันนี้ผมป้ายให้หมดแล้วนะ เนี่ย เป็นเนื้อเดียวหมดนะ ไอ้บางทีเป็นรูเก่าผมก็ป้ายให้นะครับนี่นะ อ่ะ โอเค ไปก็จะมาประกอบโมดูลนะครับ วิธีประกอบโมดูลของผมนะ เดี๋ยวผมบอกตรงนี้ก่อน ปกติเราประกอบ หนึ่งเก้าสี่สาม ห้าสองศูนย์ศูนย์ ใช่ไหมครับ เป็น เป็นเบอร์ยอดนิยมนะ แต่อันนี้มันไม่ใช่นะ อ่ะ อันนี้เบอร์มองไม่ค่อยเห็น เดี๋ยวผมจดไว้นี่แล้ว จะเป็นเบอร์ เอ็น เจ ดับเบิลยู โอ สามศูนย์สอง จี นะครับ แล้วก็ เอ็น เจ ดับเบิลยู โอ สองแปดหนึ่ง จี นะ อ่า สามศูนย์สอง จี เนี่ยตระกูล หนึ่งเก้าสี่สาม สองแปดหนึ่ง จี เนี่ยเป็นตระกูล เอ็น พี เอ็น นะครับ เป็นตระกูล ห้าสองศูนย์ศูนย์ นะ นี่นะ ผมแยกไว้หมดแล้ว ห้าสองศูนย์ศูนย์ นะครับ นี่นะ เวลาผม ผมต้องเอาตัวนี้มาทาบก่อน เราว่าเราจะออกแบบแบบไหนนะครับ พอเราเอามาวางปุ๊บ เห็นไหม เนี่ย ฝั่งนี้เขาจะเขียนว่า ห้าสองศูนย์ศูนย์ นะครับ เป็นไฟบวกนะ เราเอามาวางรอไว้ก่อนนะ ฝั่งนี้นะครับ ห้าสองศูนย์ศูนย์ อ่า ห้าสองศูนย์ศูนย์ จะเป็น สองแปดหนึ่ง จี นะ ผมก็เอา สองแปดหนึ่ง จี นะครับ อ่า สองแปดหนึ่ง จี นะเอามารอไว้ก่อนเลย ฝั่งนี้ก็จะเป็นของ สามศูนย์สอง จี นะครับ เป็นตระกูลหนึ่งเก้าสี่สามนะฝั่งนี้นะ อ่า เห็นไหมเนี่ยเนี่ยเนี่ยหนึ่งเก้าสี่สามเนี่ยไฟลบนะ อ่า บอร์ด ต้องบอกก่อนนะครับ บอร์ดตัวนี้นะครับ เป็นบอร์ดที่ bias ไฟไม่เหมือนกับบอร์ดเป็นชั้นเดียวนะ ถ้าชั้นเดียวมันจะกลับกันนะ ถ้าบอร์ดเป็นชั้นเดียวนะครับ หนึ่งเก้าสี่สามนี่จะเป็นไฟบวก ห้าสองศูนย์ศูนย์นี่จะเป็นไฟลบ แต่ว่าอันนี้จะเป็นบอร์ด บอร์ดสองชั้นขึ้นไป ส่วนใหญ่เขาจะเป็นวงจรแบบนี้นะ อ่ะโอเค อย่าไป สนตรงนั้นนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวฟังแล้วเดี๋ยวงงไปกันใหญ่ อ่า ส่วนตัวนี้ นะครับ สี่คู่นะที่ผมได้ออกแบบไว้นะครับ เนี่ย ไอ้ตัวนี้มาจากไหน ก็นี่แหละครับ ผมก็ อ่า คือแผ่นนี้นะครับ อันนี้ลัง เอฟ ซี นะ นี่นะครับ ตอนแรกมันยาวแบบนี้นะครับ ผมก็เอามาตัดนะ เนี่ย เอามาตัดให้ได้สี่นะครับ ก็วัดขนาดให้เราพอใจนะครับ ให้มันสวยๆอ่ะ แล้วก็ตัดนี่นี่มันเหลือ มันเหลือเศษนะ จริงๆอ่ะผมทำเสร็จไปแล้วไง แต่ว่ามัน มันจะรัดขั้นตอนไงเนี่ย ผมทำเสร็จไปแล้วข้างหนึ่ง อันนี้ผมทดลอง ทดลองเสียงดังหมดเรียบร้อยแล้ว นี่นะ แบบผมออกแบบเป็นแบบนี้นะ ตอนแรกกับผมว่าจะเอาพัดลมวางตรงกลางไง แต่ว่าอันนี้สายไฟมันต้องโค้งหลบพัดลมไง มัน มันดูแล้วมันแบบคนซ่อมมา มัน มันจะโยงบังพัดลมด้วยก็เลยอ่ะตัดสินใจเอามาไว้ด้านหน้านะครับ อ่า ประมาณนี้ อ่า สิบโอห์มนะครับ ของเก่าที่ เอฟ ซี รื้อเอามานะ เนี่ย ที่ เอฟ ซี รื้อมาให้ ส่วน อาร์ ศูนย์จุด สี่เจ็ด โอห์มอ่ะ เป็น R ขา E อ่ะ อันนี้มันจะมีแค่สามคู่นะ เดี๋ยวผมมา มันรื้อเอานี่คู่นึง อ่า เนี่ย เนี่ยรังของ เอฟ ซี เขามีมาให้นะ อ่า นี่อันนี้คู่นึงนะ มันก็จะ จะ จะเต็มแบบนี้นะ เนี่ยที่ทำเสร็จแล้วนะครับ ก็ เอฟ ซี จริงๆเขามีของใหม่ให้แหละ เพราะว่าเดี๋ยว เดี๋ยวผมจะกันของใหม่เอาไว้ทำอีกแท่นหนึ่งนะ เพราะ เอฟ ซี จะให้ผมทำอีก อีกสองแท่นนะครับ เดี๋ยวว่าเดี๋ยวผมจะกันอุปกรณ์ที่ ที่ของของใหม่อะครับ กันเอาไว้กับใช้กับแอมแท่นที่แรงกว่านะ เพราะว่า เอฟ ซี ให้ประกอบอีกสองแท่นก็จะเป็นแท่นใหญ่นะครับ ก็อันนี้ใช้ใช้อย่างนี้ได้ไม่เป็นไรจริงๆมันมันก็ยังไม่ได้เสียนะครับ โอเค เอฟ ซี เก่าอย่าเพิ่งเบื่อนะครับ อันนี้ก็เอาไว้ให้ เอฟ ซี ใหม่ดูนะ ก่อนอื่นนะครับ ถ้าแผ่นขนานเป็นแบบนี้นะ เนี่ย แผ่นขนานที่เขาสกรีนที่บอกตำแหน่งวางอุปกรณ์นะครับ แล้วมีเนี่ยเส้นสีขาวๆมาเนี่ยเห็นไหมครับ ต้องขูดออกนะครับ บัดกรีไม่ติดนะ เนี่ยฝั่งนี้ผมเอาคัตเตอร์ ผมเอาคัตเตอร์ขูดมาแล้วนะ เห็นไหมฝั่งนี้ยังไม่ได้ขูดนะ เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะไล่ดูนะ เนี่ยสมมติเราไล่อย่างนี้นะ เนี่ยสมมติเราไล่อย่างนี้ อ่าเห็นไหมครับ ตะกั่วจะวิ่งจะวิ่งเนียนเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะมาลองไล่ฝั่งนี้นะ เนี่ยฝั่งนี้ไม่ได้ขูดนะ เห็นไหม ไอ้ที่เขา เอาสีทำเป็นอุปกรณ์ให้เราอะ เนี่ยเห็นไหมครับ นี่ครับ เนี่ย ตะกั่วมันจะโดดออกไปออกมานะครับเนี่ยอย่างเงี้ยไม่ติด อ่ะโอเคเดี๋ยวผมนั่งขูดก่อนนะครับจากที่ไล่ตะกั่วเสร็จแล้วจะเป็นแบบนี้นะจริงๆแอม สามคู่สี่คู่ห้าคู่ไม่ต้องไล่ก็ได้นะแต่ว่าเราไล่บางๆนะครับกันในแผ่น ทองแดงนี้มันเป็นขี้สนิมนะถ้ามันเป็นขี้สนิมแล้วมันมันจะเป็นเชื้อราแบบเขียวๆก่อนนะครับเป็นสนิมเขียวนะโอเคไล่เสร็จแล้วพักไว้ก่อนนะครับต่อไปก็จะมาทาซิลิโคนให้แผ่นไมก้านะครับปกติผมจะใช้แต่แผ่นไมก้าแบบเป็นเป็นยางซิลิโคนแบบนี้ในตัวไงแต่ว่าอันนี้ เอฟ ซี เขามีมาอยู่แล้วนะครับอ่าวิธีของผมนะ ก็ป้ายนี้นะครับ อ่าป้าย ป้ายที่แผ่นไมก้าครับแล้วก็แปะไปอย่างนี้นะครับ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวด้านบนนะครับด้านนี้ นี่ครับทาตัวนี้นะครับ ก็แล้วแต่จะไปทานะครับทาแบบไหนก็ได้ครับให้มันให้มันดูดซึมความร้อนนะครับ อันนี้เป็นแผ่นไมก้าของ หนึ่งเก้าสี่สามห้าสองศูนย์นะเป็นตัวถังตัวใหญ่นะแต่ว่าก็เอามาใส่ตัวเล็กได้นะครับเพราะว่าตัวเล็กเราไม่มีไงเราก็ใช้ตัวนี้ก็ได้นะครับก็โอเคครับเดี๋ยวผม ทำขันน็อตเสร็จเลยนะครับหลังจากทา ซิลิโคน ดูดซึมความร้อนแล้วครับแล้วก็ใส่ใส่น็อตยึดแล้วนะผม ใช้น็อตน็อตสิบสองมิลนะ สิบมิลมันก็ใช้ได้นะครับ สิบสองมิลแต่ว่าก็แล้วแต่จะเลือกใช้นะครับสิบมิลสิบสองมิลแต่ผมว่าสิบสองมิลกำลังดีนะครับ แล้วก็ตอนที่เราขันลงไปเนี่ยยังไม่ต้องขันแน่นนะเพราะว่าเราจะต้องขันเป็นสองจังหวะ ว่าเดี๋ยวเราจะเอาตัวนี้มาวางก่อนเห็นไหมครับเนี่ยมันจะมีรูน็อตนะ เดี๋ยวเราลองงอขาขึ้นมานะครับเดี๋ยวเราค่อยค่อยบัดกรีก่อนแล้วค่อยมาอัดน็อตทีหลังนะโอเคแต่ว่าตอนนี้ผมยังไม่ได้ใส่ R ขา B ไง อ่านี่นะครับ R ขา B ก็เป็นขา R R ตัวเล็กนะครับนี่นะ เอฟ ซี เขาแกะมาจากเครื่องเก่าเมื่อของ อี พี ก่อนนู้นนะครับจำได้แล้วก็ R ขาขา E นะครับจะเป็น R ตัวใหญ่นะอ่าตัวนี้นะแต่ไม่พอหรอกเดี๋ยวผมจะแงะเอาตัวนี้ใส่เลยนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตย้ายตัวนี้มาใส่ตัวนี้ก่อนนะครับหลังจากได้ใส่ R ขา B สิบ โอห์มนะครับกับ R ขา E ห้า วัตต์ ศูนย์จุดสี่เจ็ด โอห์มแล้วนะครับก็หน้าตาจะเป็นแบบนี้นะ อ่าอันนี้ผมใช้ของเก่าที่ถอดออกเมื่อกี้นะ ส่วน เอฟ ซี ที่ทำแล้วไบอัสผิดขา ขาเอาเอาตัวถังมันขึ้นข้างบน เห็นไหมครับตัวถังข้างบนขาแรกอ่ะจะเป็นขา B ขากลางอ่ะจะเป็นขา C ขาท้ายสุดจะเป็นขา E ทีเนี้ย เราไปซื้อแผ่นขนานมาเห็นไหมขา B เป็นขาหนึ่งใช่ไหมครับเนี่ย ถ้าขาหนึ่งเป็นขาเป็นขา B เนี่ย ไอตัวทรานซิสเตอร์อ่ะ อ่าไอตัวทรานซิสเตอร์มันต้องหันขา B เข้ามาหาขานี้อันนี้มันอยู่ใต้นี้ไงเห็นไหมครับ เนี่ยมันจะเป็น ขา B พอดีเห็นไหมอ่าแต่ถ้าถ้าเมื่อทรานซิสเตอร์นะครับไปอยู่อย่างนี้ ไปอยู่ด้านข้างอย่างนี้ ปุ๊บนี่เห็นไหมครับ ไอแผ่นขนานตัวเนี้ย พอเราเข้ามาเสียบปุ๊บเนี่ยเห็นไหมครับเนี่ย เห็นไหม แล้วเราหมุนดู หมุนดู อ่าเห็นไหม เห็นไหม ขา B นะ ขา B เป็นขาฝั่งนี้นะ มันจะมาไบอัสเป็นตัว R ตัวใหญ่เลยเห็นไหมแล้วก็ไอไอ ไอขา E จะเป็นไบอัสตัวเล็กอย่างเงี้ยครับ เวลาซื้อ ในขานี้เป็นขา B ก็ต้องหาแผ่นขนานที่มัน อ่ารองรองรับนะครับ โอ้อันนี้ อันนี้ก็ต้องมาเจาะรูตรงนี้ขา B คือขานี้นะถ้าหันด้านนี้นะเนี่ยขา B มันจะมาอยู่ฝั่งขวาแทนละ เราต้องไปหาแผ่นขนานที่นี่เห็นไหมครับ เบอร์เล็กเห็นไหมครับเป็นขา B ไหมมันกลับกันนะ เนี่ยสังเกตดูดีนะเห็นไหมครับ เนี่ยเห็นไหมครับ ฝั่งซ้ายสุดอะแผ่นข้างล่างอะเขาออกแบบมาเป็นใช้ซิงค์ของอ่าศูนย์ห้าแปด เอ นะที่ซิงค์แปะด้านข้างเห็นไหมครับขา B จะตรงของเขานะแต่แต่แต่ถ้าเอามาแปะกับซิงค์ตัวเนี้ย ศูนย์สามหก เอ นะครับมันมันจะไม่เหมือนกันนะนี่ครับสังเกตดูดี บางบางอันก็ลายไว้ข้างล่างนะก็เขาบินข้างบนก็อย่างนี้ก็ได้นะครับ อ่ะเวลาซื้อเราต้องคำนวณดูก่อนนะ ไม่ใช่ว่าซื้อมาแล้วมันใส่ไม่ได้แล้วก็ใส่เข้าไปแล้วก็มันไม่ดังนะครับถึงมันดังมันก็จะดังแบบเบาๆนะครับ ส่วนตัวนี้อ่า ซิงค์ซิงค์ของตัวนี้อย่างเงี้ยอย่าง เอฟ ซี เขาซื้อมาเนี่ย ถ้าเป็นชื่อจริงๆครับไอตัวเนี้ยศูนย์สามหก เอ นะ แต่ไอตัวนี้มันคล้ายๆศูนย์สามหก เอ นะมันเป็นซิงค์ท่อที่เขามาทำท่อบิดอ่ะเนฟซีได้ตัดไปอ่ะนี่ครับ เราจะลองมาสังเกตดูนะเนี่ยเห็นไหม รูน็อตนะครับ รูน็อตกับรูที่ใส่ทรานซิสเตอร์เห็นไหมจะตรงกันเป๊ะเลยไหม เพราะว่ามันเป็นของสี่นิ้วนะแต่ถ้าของสามนิ้วนะครับสามนิ้วโดยตรงเลยอ่ะเห็นไหมครับ จะไม่เห็นรูนะ เห็นไหมจะไม่เห็นรู เราต้องไปหาซิงค์ของ ศูนย์สามหก เอ ที่มันที่มันเป็นของเขาแท้ๆนะอันนี้ไม่ไม่ไม่เห็นรูนะอ่ะเราดูนะ อ่าเห็นไหมครับ ต่างกันเลยนะบางทีเนี่ย มันหลายๆอย่างนะครับเนี่ยมัน เห็นไหมครับ เห็นไหมรูมันมันเยื้องกันอยู่ก็เวลาซื้อก็ต้องคำนวณของที่เราจะประกอบก่อนนะครับ ตระกูลของสองแปดหนึ่ง จี นะครับตระกูลห้าสองศูนย์ศูนย์นะนี่นะสองแปดหนึ่ง จี นะ ห้าสองศูนย์ศูนย์นะนี่นะครับนี่นะห้าสองศูนย์นะตรงนะ อ่าโอเค ทีนี้ผมก็จะเอาด้านนี้หันเข้าหาบอร์ดนะครับด้านนี้หันเข้าหาบอร์ดนะ อย่างนี้นะ ผมก็ทำการวางนะครับ อ่า มานี่นะครับเดี๋ยวก็ งอขาขึ้นไปนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ พองอขาขึ้นมาแล้วก็หาระดับนะครับ เนี่ยวันนี้ มันยังเอ็นได้อยู่นะเนี่ยเราสามารถหันไปหันมาได้เอาความสูงความต่ำเท่าไหร่ก็ได้นะครับ แต่ของผมมันเลื่อนไม่ได้แล้วไงเพราะว่า มันจะมีตัวขาสั้นนะครับ เนี่ยตัวเนี้ย ขาเขาบังคับสั้นไว้อยู่แล้ว ผมผมเลื่อนไปไหนไม่ได้นะครับ ก็ไม่มีอะไรครับ อันนี้เดี๋ยวบัตรจีติดเลยนะครับ อ๋ออีกนิดนึงนะครับ ผมลืมบอกไปนะครับ เนี่ยเวลาเราประกอบเสร็จยังไม่ได้ใส่แผ่นบนนะ จริง ๆนะครับ ต้องเอาอ่ามิเตอร์นะเนี่ยแตะเข็มขึ้นนะเอามาจิ้มที่ zinc นะ ถ้าจิ้มกับหัวน็อตเนี่ย มันจะถึงกันใช่ไหมครับ อันนี้เราพอพอเราทิ่มที่ zinc เสร็จนะครับ เนี่ยเราก็มาลูดที่ขานะ เนี่ย เข็มต้องห้ามขึ้นนะ เพราะว่าแผ่นไมก้ากั้นอยู่ เพราะว่าในขากลางนะ เห็นนะ เห็นไหมครับ มันเป็นขาไฟนะเนี่ยมันจะมาช็อตกับไอตัวที่เราจะไปลงกาวนะ คือถ้าเกิดว่าเราไปลูดเนี่ย แล้วเกิดมีการเข็มขึ้นกระดิกเนี่ย ต้องเปลี่ยนแผ่นไมก้าใหม่นะครับ หรือว่าเราก็ต้องเช็คดูนะว่าเราไปทำอะไรรั่วตรง ตัวไหนนะครับ เนี่ยอย่างเงี้ยมันไม่มีรั่วนะ โอเค อันนี้ผมเมื่อกี้นี้ผมยังไม่ได้ขันนะ ผมขันอัดแน่นไปแล้วนะ เนี่ยผมอัดแน่นไปแล้ว ก็โอเค อันนี้เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวต่อไปก็มา test เสียงตัวนี้ก่อน จะเป็นการ test แบบเอาเสียงออกเลยนะ แต่ถ้าใครกลัวบอร์ดไดพังหรือแบบว่า ไม่มีดอกลำโพง test นะ ให้เอา อ่าเดี๋ยวผมบอกก่อน อ่านี่นะครับ ไอ ไฟชุดเล็กที่ผมใช้ test นะครับ มันจะเป็นไฟยี่หม้อไฟยี่สิบสี่นะ บิดแล้วได้สามสิบสี่โวลต์นะ ผมจะใช้ไฟต่ำ test นะเผื่อการผิดพลาดอะไรนะครับ ผมจะใช้ไฟต่ำ test อ่า อันนี้ผมคว้านสายไว้ตรงนี้นะ เดี๋ยวผมหุบก่อนนะครับ อ่า V ลบนะครับ V ลบก็มาเสียบที่คำว่า V ลบนะครับ เห็นไหมครับ V ลบเราก็เสียบเข้า V ลบนะครับ อันนี้ผมทำโค้ดสีเป็นสีดำนะ V ลบส่วนกาวนะครับ ผมทำโค้ดสีไว้เป็นสีเขียวนะ ก็เอามาเสียบที่ จี เอ็น ดี นะครับ แล้วก็ V บวกนะครับ เนี่ย ผมก็ทำเป็นโค้ดสีไว้เป็นสีแดงนะ ก็เอามาเสียบที่ อ่า V บวกนะครับ พอเสียบตรงนี้เสร็จปุ๊บ เราก็หาลำโพงนะครับ แต่ผมมีลำโพงหกนิ้วนะ ผมก็เอาลำโพงฝั่งบวกนะครับ จริงฝั่งลบก็ได้นะ ผมลองดูแล้วลบบวกมันดังหมดครับ ก็เอามาเสียบสัญญาณขาออกนะ เนี่ย คำว่า out นะครับ บางรุ่นจะเขียนว่า เอส พี เค นะ แต่รุ่นนี้เขียนคำว่า out เนี่ยมันช่องเดียวกัน อ่าที่ผ่านขดลวด L มาเนี่ยเราก็เสียบนะครับ ส่วนฝั่งลบของลำโพงอ่ะ หรือจะเป็นฝั่งบวกก็ได้ เพราะว่าเราทดสอบไม่มีลบไม่มีบวกตัวนี้ แต่ถ้าเอาไปต่อในเครื่องต้องต้องต่อให้ถูก อ่า เราก็เสียบเข้ากับกาวนะครับ อ่านี่สายไม่ถึงนะผมต่อนะ กาวมาเอาจากไหน จะหนีบเอากับกาวตรงนี้ก็ได้นะครับ แต่ว่าตรงนี้มันมันมันช่องมันไม่พอ เนี่ยก็คือสายสายสีเขียวนะ เนี่ยผมคว้านสายไว้ตรงนี้นะ ผมก็มาเสียบตรงนี้ อ่า เอฟ ซี เก่าอย่าเพิ่งเบื่อนะ พอดี เอฟ ซี ใหม่เขาก็เข้ามากันเยอะนะครับ ไอ้ที่เฟซมาคุยบอกว่าเข้าใจ ทำแอมเป็นก็ไอ้ตรงที่ผมต่อให้ดูนี่แหละครับ อ่า พอต่ออย่างนี้ปุ๊บ เนี่ย เราอันนี้ผมจะเสียบปลั๊กนะ อ่า ผมเสียบปลั๊กแล้วเห็นไหมครับ เนี่ยเรามือแตะเนี่ย เห็นไหมครับ อ่าดอกลำโพงดังแล้วนะอันนี้เนี้ยผมจะเอาเสียงเข้าเลยนะก่อนที่ผมจะเอาเสียงเข้านะเดี๋ยวผมขอถอดปลั๊กนี้เอาก่อนนะ ผมจะเอาเพลงนี้นะ อ่าโอเคนะเสียบเข้าไปนะครับ แล้วก็เอามาเสียบฝั่ง input นะครับเนี่ยฝั่งที่เขาเขียนว่า in นะครับ เสียบฝั่งไหนก็ได้ครับบวกลบครับมันเราแค่ทดสอบครับมันดังหมดนะครับแล้วก็มาเสียบนะครับ อ่าแล้วเราก็มาเสียบหม้อแปลงชุดเล็กนะ อ่านะครับพอเสียบหม้อแปลงชุดเล็กนั้นแล้วก็มาเปิดนะครับ อ่า ก็โอเคดังเรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับใครที่ไม่อยากผ่านลำโพงลองเสียงเลยนะครับเพราะว่ากลัวไดคู่บนเนี่ยมันจะพังหรือว่ามันจะร้อนหรือจะอะไรจริงๆเราลองแค่แป๊บเดียวนะครับลองเอาแค่มีเสียงนะเราไม่ได้แช่นานนะมันไม่ร้อนหรอกครับเนี่ยยังไงมันก็ไม่ร้อนเพราะว่ามันเสียงมันออกเมื่อกี้เองไม่ ไม่ ไม่ไม่ถึงสิบวิเองนะครับที่เราลองเมื่อกี้นี้สิบ สิบห้าวิไม่เป็นไรนะครับ อ่าก็ถ้าเกิดว่าไม่มีตัวนี้ลองนะเอามิเตอร์ก็ได้ครับเอามิเตอร์มามันหนีบแทนลำโพงอ่ะมิเตอร์เราเข็มอะนะครับมิเตอร์เข็มกระแสที่มันออกมันจะเป็นย่านไฟ กระแสไฟบ้านนะไฟ เอ ซี นะครับมันจะเป็นกระแสไฟบ้านครับเราก็ง้างมาสัก สักสิบโวลต์ก็ได้นะครับเพราะว่าโวลต์ที่มันออกมามันจะเป็นโวลต์ต่ำเข็มจะกระดิกตามนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคนที่จะเอามาลองเสียงแบบผมเนี่ย ถ้าเกิดไปซื้อไดแบบนี้นะครับไดชั้นเดียวนะครับ เห็นไหมครับเนี่ย ที่ว่าเขาที่ผมพูดไปเมื่อกี้เนี่ยที่ว่าถ้าต่อแบบนี้นะครับของฝั่งของห้าสองศูนย์ศูนย์เห็นไหมครับ ฝั่ง ฝั่งห้าสองศูนย์ศูนย์นะครับถ้าเป็นไดสองชั้นนะมันจะเป็นไฟบวกแต่ถ้าเป็นไดชั้นเดียวนะครับเนี่ย ฝั่งห้าสองศูนย์ศูนย์มันจะเป็นไฟลบนะครับมันจะกลับกัน ไอไอบอร์ดแบบนี้นะครับถ้าเอามาต่อลองเสียงออกอ่ะมันไม่ออกนะครับเพราะว่าไดคู่นี้มันไม่มีแรงเพราะว่าวัตต์มันน้อยมากถ้าเกิดจะเอามาลองกับดอกลำโพงต้องเป็นดอกเล็กๆนะครับเป็นดอกแบบเท่าหัวนิ้วโป้งมืออ่ะเหมือนเหมือนดอกเล็กๆอ่ะดอกประมาณนิ้วนึงอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยอย่างอย่างพวกนี้เงี้ยไอ้พวกชั้นเดียวอย่างเงี้ยเนี่ยเนี่ยผมลองเสียงก็ไม่ออกนะเนี่ยต้องได้เอามาผ่านตัวทรานซิสเตอร์ก่อนนะครับถึงจะลองเสียงออกนะครับเห็นไหมครับ เนี่ยตัวนี้ก็ เห็นไหมครับของหนึ่งเก้าสี่สามนะเนี่ยเป็นด้านใช้เดียวนะเห็นไหมครับฝั่งนี้ก็จะเป็นบวกเห็นไหมครับ เนี่ยเห็นไหม เนี่ยหนึ่งเก้าสี่สามถ้าเป็นสองชั้นจะเป็นไฟลบห้าสองศูนย์จะเป็นไฟบวกเห็นไหมครับมันจะกลับกันครับไดชั้นเดียวส่วนใหญ่จะทำมาลักษณะนี้นะมันจะกลับกัน อ่าจะบอกให้รู้ว่าถ้าเกิดจะลองไดตัวนี้ต้องเอาตัวนี้มามาใส่ด้วยนะถ้าไม่ใส่เสียงไม่ออกหรือถ้าเกิดจะให้มันดังจริงๆก็ต้องหาลำโพงดอกเล็กๆนะครับเอามาใส่ ก็ผมอธิบายไปเยอะเลยนะครับเลยเวลาที่ผมกำหนดแล้วนะครับเดี๋ยวค่อยชมต่อ อี พี หน้านะครับเพราะว่าเดี๋ยวผมต่อสายตัวนี้แล้วนะครับ กะว่าจะลองเสียงก็วางในในแท่นเลยก็ไม่ทันแล้วนะครับเวลาไม่พอละเดี๋ยวชมต่อ อี พี หน้านะครับก็คลิปนี้ถ้าผมพูดตรงไหนเร็วไปหรือผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับขอบคุณมากครับที่อุตส่าห์รับชมมาจนจบ